ตอนนี้เราไปกันที่สายของคุณยอดรักกันก่อนครับ สวัสดีครับ คุณยอดรัก
สวัสดีครับคุณแจ๊คครับ
ครับผมคุณยอดรักครับ ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
จากระยองครับผม
อยู่แถวแถวระยอง อันนี้เป็นชื่อยอดรักจริงๆ หรือเป็นนิกเนมตั้งขึ้นมาเล่น
มันเป็นคอนไซน์ครับอ่าวิทยุสื่อสารสองสี่ห้านะครับ
ๆอ่า
คอนไซน์ก็เลยเอามาตั้งเป็น
อืม อ๋อ
เป็นเป็นชื่ออะครับ
อ๋อ คือมันเป็นเหมือนกับรหัสของคนที่เล่นวิทยุ
ครับผม
อ๋อ ผมก็นึกว่า เอ้ย คุณโทษนะ คุณพ่อคุณแม่ตั้งชื่อ ชื่อยอดรักมาตั้งแต่เด็ก คือเอามาตั้งเป็นนิกเนมเฉยๆเออ
ครับพอดีเพื่อนๆเขาชอบเรียกว่ายอดรักยอดรักผมก็เลยต้องต้องตั้งชื่อชื่อนี้ขึ้นมาครับ
ฮะ เออนะฮะ เพราะว่านึกถึงคุณน้ายอดรักสลักใจไง
ครับผม
อ๋อนะครับ นักร้องลูกทุ่งดังในอดีตนะฮะ ปัจจุบันนี้ก็เสียชีวิตไปแล้ว
ครับผม
นะครับ ปกติติดตามฟังรายการเป็นประจำไหมครับ
อ่าเกือบทุกอาทิตย์นะครับ
ทุกอาทิตย์ส่วนมากจะเป็นสดหรือว่าย้อนหลังครับ
ทั้งสดทั้งย้อนหลังอะครับ
โอ้ยขอบพระคุณมากๆเลยที่ติดตามรับฟังนะครับ ทีนี้เนี่ยมาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นย้อนกลับไปในวัยเด็กเลย
ครับผม ครับ
เก็บบุญเก็บหลอนที่ว่านี้เกิดอะไรขึ้นครับ คุณยอดรักเชิญเลยครับ
ครับ ก็ผมต้องย้อนหลังไปเมื่อวัยเด็กนะครับตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้นป
ครับ
.หก
ครับ
ช่วงนั้นประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ
ครับ
น่าจะประมาณประมาณนั้นนะครับ
อืม
อ่า
ครับ
ตื่นตื่นเต้น
อ่าฮะ สบายสบายเลยครับ ตรงนี้อยากจะบอกพี่ยอดรักว่าไม่ต้องตื่นเต้นเลยนะครับตรงนี้ไปแบบเรื่อยๆสบายๆ
ครับ
เพราะว่าคนฟังเนี่ยจะเป็นครอบครัวพี่น้องเราทั้งหมด พี่ยอดรักไม่ต้องคิดว่าออกอากาศอยู่นะครับเรามาค่อยๆย้อนเวลากลับไปนะตอนนั้น
ครับครับ
เอาเป็นว่าปี
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่พี่ยอดรักเป็นเด็กเนี่ย ผมเพิ่งเกิดเองนะ <laughs> เออเออครับ
ครับผม ก็เมื่อวานนี้ก็ซ้อมคุยกับคุณบัตรอยู่
ครับครับ อืม
<laughs> ก็ยังประหม่าอยู่ดี
ฮะฮะอ่ะย้อนกลับไปครับ
ก็ ช่วงนั้นช่วงนั้นเอ่อเช้าวันเสาร์นะครับ
ครับ
เช้าวันเสาร์ของวันนั้น
อืม
ก็มีเพื่อน
ครับ
รุ่นเดียวกันนะครับเขาก็มาเชิญชวนมาชวนผมอะไปในงานบุญ
ครับ
ของหลวงพ่อรูปหนึ่งนะฮะ
อืม
ซึ่งท่านได้มรณภาพแล้วก็ก็มีการโปรยทานกัน
ครับ
เราก็นั่นแน่กันว่าเออถ้าพ่อแม่ผมออกไปธุระวันนี้
อืม
พ่อแม่ผมก็จะออกไปธุระอ่าต่างตำบลนะครับ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจกันพากันไปอะครับ
อืม
แล้วก็ น้องชายอีกคนหนึ่งพ่อ พ่อก็ฝากเลี้ยงไว้
ครับ
ก็เลยก็ จะไปกันไปกันแล้วก็ฝากเอาน้องชายไปฝากไว้กับยาย
อืม อืม
ไอ้กับย่าครับย่า
ครับ
น้องชายก็ไม่อยู่กับย่า
อืม
ก็วิ่งตามผมมา ผมก็ ไปกันระยะทางไปช่วงนั้นก็ถือว่าไกลมากนะ
อืม
ก็ประมาณเกือบยี่สิบโลอ่ะพี่แจ็ค
ครับ ครับ
ในสมัยนั้นระยะทางแค่เนี้ยก็คือ มัน สำหรับพวกผมเนี่ยมันมันไม่เท่าไหร่อะครับมันไม่ไกลเท่าไหร่เดินด้วยวิ่งด้วย
อืม ตอนนั้นไปกันยังไงครับ ไปกันยังไง หมายถึงว่าเดินเท้าไปกัน
ใช่ครับ
ยี่สิบ โลนะครับ
เดิน ใช่เดินด้วยวิ่งด้วยครับ
อาๆ ครับ
แล้วก็ลัดทุ่งนาไป
ครับๆ
ลัดทุ่งไป
อืม
ก็ พอพ่อแม่ออกไปพวกเราก็ออกเดินทางกันแล้วก็วิ่งด้วยเดินด้วยน้องชายก็โตมากแล้วล่ะประมาณ
ครับ อืม
หกเจ็ดขวบแล้ว
ครับ
ก็ไปกันช่วงนั้นก็ ก็ไปถึงวัดก็ช่วงประมาณบ่ายสามนะ
อืม ๆ
เขาโปรยทานกันพอดีเลย
ครับ
พวกผมก็เลยพากัน เข้าไปแย่งกัน
อืม
ผมขอเกริ่นไว้หน่อยนะคะก็คือ
ครับ
ที่วัดสมัยก่อนน่ะ เวลาเขาโปรยทานน่ะ
อืม
เขาจะใช้ อ่า อ่ากล้วย
ครับ
กล้วยดิบนะฮะ
อืม
เขาจะหั่นเป็นชิ้น
ครับ
แล้วก็เอาเหรียญห้าเหรียญบาท
อา
เหรียญห้าสิบตังค์ เหรียญสลึงเนี้ย
ครับ
ยัดเข้าไปในกล้วย
อา ๆ ๆ
แล้วก็ เอาไว้โปรยทาน
อา การโปรยทานที่เราคุ้นกัน ก็คือเขาจะเอาเหรียญ ทุกวันนี้นะครับ จะเอาเหรียญห่อในกระดาษสีบ้าง
เพราะ
ในผ้าให้มันดูแบบ แล้วก็มัดโบว์ไว้ หรือว่าให้มันดูสวย ๆ หน่อย แล้วก็โปรยทานออกมา
ใช่
หรือไม่ก็เอาเหรียญแบบด้วน ๆ เลย โปรย ล ไปเลยก็มี
ใช่ครับ
แต่สมัยก่อนยัดไว้ในกล้วยนะครับ
ครับผมกล้วยดิบ
เออ ๆ ๆ ๆ ครับ
แล้วเวลา กล้วยมันโดนเนี่ยมันก็เจ็บเหมือนกันนะ
ๆอืม ครับ ๆอืมครับ
มันหนักอ่ะมันกล้วยดิบนะครับ
ครับ
ก็เข้าไปแย่งกันกับกับกับอ่า น้องชายแล้วก็เพื่อน
อืม
ไปวันนั้นไปกันสามคน
ครับ
วันนั้นเขามีเขาโปรยทานวัวกับ โปรยทานควาย
อืม
ก็คือ ผมจะอธิบายให้คุณแจ็คฟังหน่อยหนึ่งก็คือ
ครับ
ควายก็คือ เขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อาๆ
ถึงจะได้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือควายก็คือเอาเหรียญห้าเหรียญห้าห้าบาทใหญ่
ครับ
ชุบสีเป็นสีน้ำเงินนะครับ
อืม
สมมติว่าควายมีอยู่สิบตัว
อืม
เขาก็จะเรียงเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจนถึงสิบอะครับ
ครับ
ใส่ไปในกล้วยนั่นแหละครับเสียบเข้าไปเลย
อืม ครับ
ถ้าใครได้หมายเลขไหนก็จะได้ควายตัวนั้นไป
อ๋อ อย่างงั้นเลย คืออย่างงั้นเลยใช่ไหมครับ เอ่อ จะมีหมาย
ใช่ฮะวัว
ลักษณะก็คือเป็นลักษณะของเหรียญพิเศษนั่นแหละ
ใช่ครับเหรียญห้าครับ
อ๋อ โอเคๆ ๆ เข้าใจแล้วครับ อืม
ครับถ้าเป็นวัวก็จะเป็นสีสีแดงใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ก็เรียงเป็นหนึ่งสองสามสี่
อา
ถึงสิบเหมือนกันครับ
ครับเหมือนกัน
ครับผม
เอาเป็นว่าง่าย
วัน
ๆ คือใครที่เก็บเหรียญพิเศษได้ ก็จะได้นอกจากเหรียญแล้วเนี่ย คือได้วัวได้ควายกลับไปด้วย
ใช่ฮะใช่ถูกต้องแล้ว
เอ อ ๆ ๆครับครับ ๆ
แล้วก็วันนั้นโชคดีมาก
อืม
ก็คือน้องชายอายุหกถึงเจ็ดขวบสามารถเก็บเหรียญก็คือเหรียญสีน้ำเงินหมายเลขสอง
ครับ อืม อืม
มาได้หนึ่งหนึ่งเหรียญ
ครับ
พวกเราก็วันนั้นได้ประมาณยี่สิบกว่าบาทอะครับทั้งเหรียญสลึงเหรียญห้าสิบตังค์เหรียญอะไรเงี้ยเหรียญบาทอะไรเงี้ยก็ได้กันคนละคนละประมาณยี่สิบกว่าบาทแต่น้องชายดีหน่อยคือคือได้ได้วัวหนึ่งตัวหมายเลขสอง
อืม ครับ อืม ครับครับ ครับ
ก็พอเสร็จก็พอเสร็จเราก็เอาเหรียญตัวเนี้ย
อืม
ไปขึ้นควายกับ
ครับ
เจ้าภาพนะฮะเจ้าภาพในงานฌาปนกิจนะครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ได้ควายมาหนึ่งตัว
อืม
แต่โชคดีมากครับเพราะมันเป็นควายท้องแก่
ครับ
ใกล้คลอดแล้ว
อืม
ครับก่อนที่เราจะกลับช่วงนั้นประมาณสี่โมงเย็นนะฮะ
ครับ
ของวันนั้นสี่โมงเย็นเราก็ชวนกันไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
อืม ๆ ก็จูงควายไปด้วยนะครับ
ก๋วยเตี๋ยว ครับผม
จูง จูงควายไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วย
ใช่ครับ
อา ๆ ๆ ครับ อืม
ก๋วยเตี๋ยวช่วงนั้นก็สิบหลึงนะฮะราคา
อาอา ๆ ไม่เป็นไร ก๋วยเตี๋ยวช่างมันเถอะครับ เอา เอา ไม่ต้องบอกราคาก็ได้พี่ เอา เอา เอาเรื่องของเราดีกว่า
ครับ
อือฮึ
ครับ
อือฮึ
ก็หลังจากกินเสร็จก็ใกล้ค่ำนะครับก็เลยพากันเดินกลับ
ครับ ครับ
เดินออกไปอะครับ
อือ ๆ ๆ
เพื่อจะกลับบ้านพอเดินไปสักพักหนึ่งมันเริ่มมืดนะครับ
ครับ
พอเริ่มมืดปุ๊บเราก็มองทางไม่เห็นละ
อา
เราก็คำไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือคือช่วงนั้นไฟฉายก็ยังไม่มีอะไรก็ไม่มีสักอย่างเลย
ครับครับ อืม ๆ
ครับผมเราก็เดิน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 ไปเรื่อยๆแล้วก็พากันไปหยุดพัก
อา อา
ในทุ่งทุ่งแห่งหนึ่งนะฮะ
ครับ
ซึ่งผมก็มองดูแล้วผมว่าไม่น่าจะใช่ทางที่เราเข้ามาครับ
อืม ๆ
ก็คือพูดง่ายๆเราหลงทางไปแล้ว
ครับ
กำลังพอกำลังจะเดินทางที่จะเดินทางต่อนะฮะ
อา
ควายเกิดออกลูกขึ้นมา
อุ๊ยกลางทางเลยเหรอพี่
ครับผม
โอ้
ทีนี้เราไปไหนไม่ได้เลยครับเราก็ต้องรอให้ควาย
อ่าอ่า
ขามันแข็งก่อน
ครับ
แล้วก็มืดด้วยฮะตอนนั้นเราก็เลยพากันก่อไฟ
อ่า
หาฟืนมาก่อไฟ
อ่า
ก็คือมันไม่ใช่ฟืนหรอกคุณแจ็คมันเป็นหญ้า
ครับครับ
เป็นหญ้าแห้งอ่ะก็คือขนขนขึ้นมาแล้วก็จุดไฟแล้วก็ขึ้นมาแล้วเราหาฟืนไม่ได้อะครับเพราะว่ามันเป็นทุ่งหญ้า
อืม ครับ ครับ
ทุ่งหญ้ามันเป็นทุ่งหญ้าแห้งๆอะครับ
ครับครับ
ครับ แล้วก็ นอนกันสักพักหนึ่งอะครับนอนเล่นนอนคุยกันสักพักหนึ่งก็จะทำยังไงกันดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
ก็ พอนอนไปสักพักหนึ่ง เราก็ได้ยินเสียง
อืม
เสียงเหมือนเสียงคนจำนวนเป็นร้อยคนนะฮะเสียงแบบ
อ่าอ่า
กระทึกคึกโครมอะฮะเสียงดัง
ครับ
ระยะที่เราได้ยินน่าจะประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ครับครับ
ประมาณนั้นแต่ว่าในความมืดเราไม่สามารถที่จะมองเห็นออกไปเลย
อ่า
ก็เหมือน เอ่อ ช่วงช่วงนั้น
อ่า
ผมจำได้ว่าผมพากันไปนั่งอยู่ตรง
ครับ
ที่หนึ่ง ซึ่งคล้ายๆมันจะเป็นคล้ายๆคันนา
อืมอืมอืม
แล้วก็ไปนั่งอยู่ข้างล่างกันแล้วก็พากันแอบ
ครับ
ยืนมอง
อืม
ว่าเอ๊ะเสียงอะไรมาจากไหนเพราะว่าเสียงเนี้ยมันเสียงมันดังมันรอบทิศทางเลย
ครับ อ่าอ่า
มาทุกที่ทุกทางครับ
เป็นเสียงลักษณะแบบไหนฮะ
คนคุยกันนะครับ
เป็นเสียงคนคุยกัน
แล้วก็หัวเราะกัน
อ่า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 
เสียงเหมือนมีงานอะไรสักอย่างอะฮะ
ครับครับครับ
เพราะว่าถ้าในงานช่วงนั้นน่ะเพราะว่าเราเดินมาไกลมากแล้วมันไม่มีงานมันไม่มีอะไรเลยช่วงนั้นมันไม่มีไฟด้วย
อืม ครับครับ
ก็คือไฟฟ้ามันจะไม่มีนะฮะช่วงนั้น
อ่าอ่า
แถวๆนั้นอ่ะมันจะเป็นแบบส่วนมากก็จะจุดตะเกียงกับไอ้น้ำมันก๊าซกันนะ
ครับ อืมอืม
ถ้ามีงานมีอะไรใหญ่ๆก็
ครับ
เขาก็ใช้เครื่องปั่นไฟอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
ครับ ครับครับ
คือคือไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงหรอกฮะ
อ่าช่างมันอันนั้นเรากำลังซุ่มดูแล้วว่าเป็นลักษณะของ
อือ
เป็นเสียงเราจะดูว่าเฮ้ยเป็นเสียงของใครอะไรยังไง
ครับผม
อ่ะระหว่างที่ซุ่มดูครับพี่ยอดรัก
ก็ไม่ไม่มีฮะไม่เจอ
อืมอืม
ก็เลยผมก็อืม น้องเห็นน้องแล้วก็เพื่อนกำกำลังจะหลับ
อืม อืม
ผมก็บอกเออน้อง หลับหลับไปก่อนเดี๋ยวพี่จะเฝ้าเอง
ครับ ครับครับ
อะไรประมาณเนี้ยผมก็นั่งเฝ้า
อ่าอ่า
วัวเอ้ยนั่งเฝ้าควายอะครับ
ครับ
ควายกับแม่ลูกอ่อนกับลูกเขาอะครับ
อ่า
ก็คือช่วงนั้นก็เขาเริ่มจะลุกขึ้นมากินนมแม่ได้แล้ว
ครับ
เริ่มขาเริ่มแข็งแล้วก็หลายชั่วโมงอยู่
อ่า
แต่ว่าผมก็จำไม่ได้ว่า ประมาณสักกี่ชั่วโมงแล้ว
ครับ
คืนนั้นประมาณกี่ทุ่มแล้ว
อ่า
ตีเท่าไหร่แล้วผมก็ไม่รู้เลยไม่รู้เลยฮะ
อืมอืมอืม
ช่วงนั้น ก็อาศัยว่า อ่ารอให้สว่างแล้วค่อยเดินทางต่อ
ครับ
พอ ผม นั่งลงแล้วก็นอน
อืม
เอนหลัง ไปสักพักหนึ่ง
ครับ
ผมรู้สึกว่า ตามันลืมมันจะลืมไม่ขึ้นนะฮะ
อา
มันมันเหมือนว่ามันง่วงมากอะฮะ
ๆครับ
แล้วก็เสียงนั้นก็ยังไม่ลดลงเลยนะเสียงก็จะดังตลอดเวลาเลย
อืม ครับ
เสียง เสียงที่คุยกันพวกอะไรเงี้ย
อืม
พอผมเริ่มที่แบบว่าเอนตัวลงนอนปุ๊บ ทีนี้ก็ลืมตาไม่ขึ้น
อืม
แล้วทีนี้ก็ ขยับตัวไม่ได้อีกต่างหากทีนี้
ครับ ครับ
<laughs> มันเหมือนมีอะไรแบบ
อา
มันไม่สามารถขยับได้แล้ว อ่าคุณแจ็คลองคิดดูว่า
ครับ
เราไปนอนในที่โล่งๆนะฮะ
อืม ๆ
แล้วก็มองขึ้นบนท้องฟ้า มันจะมีดาว
ครับ
แล้วก็มันจะมีดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวประมาณเนี้ยมันจะมีแสงสว่างนิดๆหน่อยๆนะฮะ
อา ครับ ๆ ๆ
มันจะมีผมเห็นว่า มันมีเงาสีดำ
อืม
รอบตัวผมเลยพวกผมเลยสามคนเลย
อืมๆเหมือนมามุงดู อย่างงี้เหรอครับ
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็คุยกันนะเขาคุยกัน
ๆ ครับ
ผมจำได้ จำก็พูดง่ายๆเขาพูดเขาพูดเป็นภาษาเขมรนะคุณแจ็ค
อืม ครับ
เดี๋ยวผมแปลคร่าวๆให้แล้วกัน
อา ๆ
เขาบอกว่า ควายตัวเนี้ย ถ้าเอามากินอ่ะคงจะกินได้หลายคน
อา
แล้วก็ เขาบอกก็หลายคนไอ้หลายหลายเงาตัวนั้นอ่ะเขาก็มีมีการที่แบบว่า
อา ครับ
เหมือนกับ เห็นด้วยอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันจะมีเสียงหนึ่ง
อา ๆ ๆคือ ครับ ๆ
เข้ามาแย้งบอกว่า อย่าไปทำเลย
อืม
ลูกมันยังเล็กนัก
ครับ
แล้วก็สงสารเด็กๆมันมันอุตส่าห์จูงมาเพื่อจะเอาไปเลี้ยง
อา ครับ อา
อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วก็ผมก็พยายามที่แบบจะลุกขึ้น หันไปหาดูน้องดูเพื่อนดูอะไรมันหันไม่ได้อะคุณแจ็คผมก็ต้องหันไป
อา
มองขึ้นฟ้าอย่างเดียวเลย
ๆ ครับ ๆ
ก็จะเห็น ดวงดาวโล่งๆพวกอะไรเงี้ยมันสามารถมองเห็นเงา
อืม ครับ
มืดๆข้างๆอ่ะ
อา
มันน่ากลัวมากครับ
ครับ
แล้วผมก็รู้สึกว่าผมจะหลับ
อา
แล้วมาสะดุ้งตัวอีกทีตอนเช้าอะครับ
ครับ
มีพระธุดงค์ห้ารูปเขาเดินบิณฑบาตมาก็ผ่านมานะฮะก็เช้ามืดแล้วครับ
อืม อืม ครับ
ประมาณเช้ามืดเขาก็มาเขย่าพวกผมสามคน
อืม
ว่าทำไมมานอนอะไรตรงนี้กัน
ครับ
ผมก็เล่าให้พระธุดงค์ฟังว่าผมมาจากวัดนี้วันนี้นะ
อืม อืม
แล้วผมจะไปบ้านนี้อำเภอนี้ตำบลนี้
ครับ
หลวงพ่อท่านก็บอกว่า โยมมาผิดทางแล้วล่ะ
อ้าว อา
โยมไปอีกทิศหนึ่ง
ครับ
แต่บ้านโยมอ่ะไปอีกทิศทางหนึ่ง
อา
ครับ
ครับ
ผมก็ตกใจ ก็เลยเล่าให้หลวงพ่อฟังว่าเมื่อคืนผมเจออะไรมั่ง
ครับ
หลวงพ่อบอก ใครเขามานอนตรงนี้ล่ะ
อืม
ตรงนี้มันป่าช้ามัน
อ๋อ เป็นป่าช้า
มันเป็น
อา
มันเป็นมันไม่ถือว่าเป็นป่าช้า
อ้าว
หรอกคุณคุณแจ็ค
ครับ
มันเหมือนแบบที่พักศพอะเมื่อสมัยก่อนอะเมื่อช่วงสงครามเอ่อ
อา
เขมรพวกเขมรแดงเขมรเสรีที่เขายิงกันช่วงนั้นอะ
อา ๆๆ ครับ ๆ
จุดเนี้ยมันเป็นจุดที่
อา
ส่งผู้อพยพแล้วก็ผู้บาดเจ็บผู้อะไรที่เกี่ยวกับสงครามเข้ามาแล้วก็มาพักอยู่
ครับ อื
มาพักอยู่คนตายก็คือต้องฝังรอ
ม ครับ
รอเพื่อจะเผา
ครับ
ก็จะฝังกันอยู่ตรงนั้นอะ
อืม
ฝังก็คือฝังชั่วคราวอะคุณแจ็ค
ครับๆอืม
แล้วก็ขุดขึ้นมาแล้วก็เผากันเผากันอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แต่ท่านก็บอกว่า มันก็คือป่าช้านี่แหละ
อ้าว อ้าว ตกลงเป็นป่าช้า ก็คือเป็นที่ฝังศพเป็นป่าช้านั่นแหละ
ครับผม มันมัน
ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไร
มันชั่วคราวอ่ะมันชั่วคราวคุณแจ็คมัน
อาโอเค เอาเป็นว่าเราเราเข้าใจว่าเป็นป่าช้าก็แล้วกัน พี่ พี่ยอดรัก
ครับผม
อา ๆ ๆ โอเค อือฮึ
ท่านก็ แนะนำให้ผมไปอีกเส้นหนึ่ง
ครับ เออ
ผมก็ชี้ไปทางอีกทิศหนึ่งผมก็มุ่งหน้าไปทิศหนึ่งทิศทิศที่ท่านชี้ไป
ครับ ครับ
พอผมเดินได้ประมาณเดินไปได้ประมาณสักประมาณช่วง รู้สึกว่าบ่ายๆมั้งฮะ
อา
ช่วงนั้น
อา
พ่อผมก็วิ่งตามมาข้างหลังนะฮะพอดีผมไปถูกเส้นทาง
ครับ
พ่อผมวิ่งมาตามอะครับ
อา
พอดีท่าน ออกหาผมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพราะว่าก่อนที่ผมออกมาเนี่ยผมได้บอกยายไว้แล้วว่าผมจะไปนี่ไปนี่ไปนี่อะไรเงี้ย
ๆครับ อื ม ๆ ๆ
ท่านพอดีท่านกลับมาจากบ้านมาจากทำธุระ
ครับ
ท่านหาไม่เจอครับ
อา
ท่านก็เลย ท่านก็เลย ไปหา
อา
ที่วัดนะครับ
ครับ
แล้วก็เดินหาทั้งคืนก็ไม่เจอครับ
อืม ก็เลยมาเจอตรงนี้แหละ
ครับผม
อา โอเค
ก็มาเจอตรงครึ่งทาง
อา ๆ ๆ ครับๆ
ครึ่งทางแล้วก็พากัน
ครับ
เพื่อจะเดินกลับบ้านกันนะครับเดินไปกลับบ้านกัน
ครับ อืม
แล้วก็ พอไปถึงบ้านก็กินข้าวกินปลาเสร็จก็นอน
ครับ
ตื่นขึ้นมา ตอนเย็น
อา
พอดีแม่ขึ้นมาน้องชาย ฟ้องแม่เลย
อา
บอกแม่เมื่อคืนหนูเห็นผีใช่ป่ะ
ครับ ๆ
หลัง คือคือ แม่จะลืมแล้วเชียว
อืม ๆ
วันนั้นก็โดนไม้เรียวไปคนละสองไม้
อา อาไม่เป็นไร
สองสามไม้อะครับ
ตรงนั้นตรงนั้นคือ ตอนเนี้ย คือเอาเป็นเรื่องเล่าประมาณนี้ที่ ที่ตัวของพี่ยอดรักไปเจอมา
ครับผม
นะครับ สรุปก็คือเราขากลับเป็นตอนกลางคืน กลับจากงาน งานที่วัดเนี่ย ที่ไปรับไปโปรยทานมา ก็คือกลับผิดทางว่าอย่างงั้นเถอะ
ครับผมไปผิดทางครับ
แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยมันจะซวยหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ ควายที่ได้มาตกลงเป็นควายหรือเป็นวัว
เป็นควายครับ
เป็นควายนะครับ ควายที่ได้มาจากงานบุญในครั้งนั้นเนี่ย ปรากฏว่ามันดันมาคลอดลูกกลางทาง และเราเป็นเด็กสามคนเราทำอะไรไม่ได้
ครับผม
ก็เลยต้องรอให้ควายเนี่ยมันคลอดลูก ก็เลยต้องพักอยู่ตรงนั้น
ครับผม ครับ
ปรากฏว่าระหว่างที่พักเนี่ยนะครับ ตัวของพี่ยอดรักมีความรู้สึกว่าเหมือนกับมีกลุ่มคนนะครับ ส่งเสียงกับอึกกระทึกโวยวาย
ครับผม
แล้วก็มาลุมนะครับ มารุมดูกลุ่มของพี่ยอดรักที่นอนอยู่ แล้วก็มาพูดเหมือนประมาณว่าจะกินควายตัวเนี้ย
ครับผม
เท่ากับว่าสิ่งที่พี่ยอดรักเจอ นั่นก็คือเหมือนกับเป็นวิญญาณสัมภเวสีที่ณจุดจุดนั้นที่พี่ยอดรักที่พระท่านบอกนะครับ ว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นที่ฝังศพเก่า
มันมันมันคุณแจ๊คครับมันก็ห่างกันแค
ครับ อื่ม
สามหรือสี่ปีเองครับ
ฮะ
เหตุการณ์ตรงนั้นนะฮะ
อ่า ก็คือตรงนั้นมันเป็นที่ฝังศพเก่า
ครับผม
ใช่ไหมฮะ ก็อาจจะเป็นไปได้แหละว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยน่าจะยังอยู่แถวแถวนั้นอยู่ตรงนั้น
ครับ ครับ
เออ นะครับ เก็บบุญเก็บหลอนด้วยอะไรก็ไม่รู้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนกลางคืนมันมืดด้วยแหละ ถึงทำให้เดินผิดทาง
ครับ ครับ
ดีนะยังมีพระมาเจอ
มันเป็น
อืม
ครับมันเป็นที่โล่งๆเลยนะครับคุณแจ็ค
ครับ ครับครับ
แล้วก็มันจะมีต้นไม้ห่างๆมันจะเป็นคล้ายๆทุ่งนาครับ
อืม ครับ
แล้วก็ มันจะเป็นโล่งเลย
อ๋ออ๋อไม่เป็นไร
ทุ่งเป็นทุ่งกว้างมาก
นะฮะ เข้ากับว่าวันนั้นคือตัวเราเนี่ยเดินผิดทางก็แล้วกันนะพี่ยอดรักนะ
ครับผม
โอเคนะครับ แล้วควายก็คือได้กลับบ้านไป
ครับ
เอาไปเลี้ยง
ครับ เลี้ยงก็เลี้ยงก็ได้หลายปีอะครับ
เออ อ๋ออ๋อนะฮะ อ่ะ ได้ครับ พี่ยอดรักคงจะตื่นเต้นจริงๆ
ครับ
<laughs> เออ เข้าใจ ผมเข้าใจ
เล่าผิดเล่าถูก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พี่ยอดรักก็ช่วยๆกัน ผมก็สรุปให้กับคุณผู้ฟังที่อาจจะตับจะจับต้นชนปลายไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
แต่ยังไงก็ขอบคุณมากๆ พี่ยอดรักที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับผมเดี๋ยวถ้าวันไหนเล่าแข็งๆเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องใหม่ให้
นะครับ มาเลย
ให้ฟังนะครับ
ได้เลยครับ อันนี้ถือว่าเรามาเทสกันก่อนก็แล้วกันนะพี่ยอดรักนะ
ครับเมื่อเมื่อวานก็เทสกับ
นะฮะ
พี่บัตรไปแล้วรอบหนึ่ง
ครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถือว่านี่คือครั้งแรกที่มาออกอากาศกันแล้วกันพี่
ครับครับผม
นะฮะขอบคุณมากๆนะครับ พี่ยอดรักครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ